สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็เปิดร้านแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดนะฮะสงสารโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ฝนตกแน่ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผม นี่โครงไก่นะครับผม โครงไก่น่ากินมากน่อง ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับผม น่องละยี่สิบบาทครับ ชิ้นใหญ่ๆชิ้นน้อยก็สามชิ้นห้าสิบบาท ถ้าน้อยแล้วก็สิบห้าบาทครับผม ก็กำลังจัดร้านนะครับ ไก่ทอดบ่ครับ
เอาโครงไก่สองอัน
ซับซับซับหรือบดครับ
ครับจ้า
ซับเป็นชิ้นนะครับเนาะ
จ้า
ครับ ทีนี้ก็ขายไปแล้วนะครับผม ทำไมหอยจะเบิดละ
เมื่อแล้ว
โอ้ ขายเลยเบิดเร็วแท้
สงสารลูกตา สงสารโทรมาสั่งมา
แม่ตุ๊กตาเหมาเบิดเลยบ่ อืม ขายเบิ่งปิ้ง เอาไอ้เบียร์นะครับมื้อนี้
จ้าจ้า โอเค
โอ้เหมาหอยไปเลย
เหมาหอย ถุงบักใหญ่เลย
ครับ โอ้ ครับปิ้งตับ ของโปรดน้องมังคุด ไม่อยู่อยู่บ้านผู้เดียวเด้อมื้อนี้
จักหน่อยได้บ่
นะครับบรรยากาศ นะกรอบ
หนังไก่ไม่มีเลย
หนังไก่หมดแล้วครับผม หนังไก่หมดแล้ว ครับบรรยากาศวันนี้ ไก่ทอดบ่ครับ ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆนะครับผม แม่เราขายได้เงินมื้อละสามสี่พันบ่แต่มื้อ
เออ
จักเงินไว้ไสเบิดเงินก็นะ ข้อยคือบ่ได้ขอนะ
มันใหม่อะเด้
วันใหม่ก็ใช้มื้อละยี่สิบบาท
เออ
วันใหม่มื้อละร้อย
ไม่ร้อย
ตอนอยู่กับข้อยน่ะ ตอนเช้าก็ เออไปโรงเรียนน่ะให้ข้อยมื้อห้าสิบบาทพู้นเดะ ห้าสิบบาทกับข้าวอีกต่างหากเดะ
ไป กับข้าวอัน
กับกับกับข้าวน่ะสิบบาท
ข้าวสิบบาทอันอันหมูปิ้งสิบบาทขนมขนมซื้อเธออีกสิบบาท
บ่ บ่เลาเลาเลาบ่เอาอันเลาเลาเอาแต่หมูปิ้ง
เออเอาแต่หมูปิ้งอะไรปานนี้จะซื้อขนมอีกสิบบาทแม่นบ่
บ่ข้อยให้เงินไปซื้ออยู่โรงเรียนให้ห้าสิบบาท
เจ้า อันสิซื้อขนมตะเฮือนไปอีกสิบบาทซื้อหมูปิ้งสิบบาทเป็นเจ้าโรงเรียนไปโรงเรียนอีกสามสิบ
อืม แล้วก็แล้วก็ยามแลงอีก อืมลูกค้ามาเรื่อยๆ ไก่ทอดบ่ครับ
เลือกหนาเลย ไปไปไปอยู่โตอยู่ไปไปอยู่กับพี่เบียร์พอ
แล้วก็บ่อยมากกับมากนะมานอนข่อยก็ได้
อยู่พี่เบียร์อยู่ห้องโน้นเลยไปไปบอกอะไรไปเดี๋ยว ตื่นแต่เช้า
มีอยู่นี่มันตื่นเช้าเด้
อันหนูอยู่พี่เบียร์เนี่ยหนูไปโรงเรียนเขายังไม่มีเพื่อนสักคนในห้องสักคนเลยนะ
ไปบอกมันอยู่
หนูไปน่ะ
ไปบอกว่าไปบอกว่า ไปเช้าหลายเจ็ดหกโมงครึ่งมาปลุกข่อยแหละ ไปส่งหน่อยแต่งตัวแล้วแหละ โอ้ข่อยเลยว่าไปเช้าโพด
บัดนอนกับเจ้าเด้เจ็ดโมงปลุกกันทำทารับ
อืม
นอน
ลูกค้าก็มาด้วยเพราะว่ามันอยู่กับเจ้ามันอันไหนได้ซะมัน
นอน
มันบ่ย้านเจ้าอะนะ อยู่กับข่อยมันมันก็ บ่มันก็บ่ได้ฟังปานใดนั่นแหละ มันบ่ได้ย้านติ๋วบ่ได้ย้านแม่ติ๋วบ่ได้ย้านเดะเอามาย้านข่อย มาแล้วครับโครงไก่ ตอนนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนไม่ตกแล้วนะครับ ก็รู้สึกขายได้หน่อยนะครับ ถ้าฝนตกก็เงียบแน่นะครับผม อืม มีบ่อยู่นะ สอง ร้อยนะ มาลูกค้ามาเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย อืม อืมขายแล้วเท่านี้แหละ เรื่อยๆนะครับทุกคน เอาคลิปนี้เบียร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ่ายกับสั้นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับ